รถสินค้า เจ็ดสิบแปด นะครับผ่านบ้านโป่งกลางสายฝน
Seven seven eight ขึ้นเหนือบ้านโป่งปิดกั้นเรียบร้อยไปเบี่ยงขวาเดินทางล่องครับ
อ๋อได้ คิว เอส วาย ทำขบวนซะด้วยนะฮะ งานเบา คิว เอส วาย แล้ววันนี้ไม่กี่ตู้ คิว เอส วาย ห้าสองสี่หกนะฮะ งานเบา ตู้สั้นแล้วก็เป็น ตู้เปล่าด้วยนะครับ ไม่มีสินค้า